สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเส้นทาง ฝั่งหมิ่นนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เส้นทางบ้านฝั่ง ฝั่งหมิ่นนะครับ ก็อยากจะมา เส้นทางนี้มันจะเป็นแบบ โรงเรียนเทศบาลนะครับ เมื่อกี้เขาไก่มานะคือข้างๆคือเทศบาลหกนะครับ แล้วก็ ถ้าไปเห็นน้อยก็จะไปถึง เห็นโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนชื่อดังนะคือโรงเรียนเทศบาลเจ็ดนะครับ เส้นทางนี้ก็ไปวัดฝั่งหมิ่น หลายคนก็จะมา อ่าอ้อม ไป เขาเลี่ยงมาเข้าตั้งเทศบาลนะมาเข้าตั้งใน อ่าเส้นสนามกีฬากลางนะครับ ก็จะมาเส้นนี้กัน เส้นนี้คือ ถ้าเขาจะไป ห้าแยกประขุนหรือเข้าในเมืองนะครับ หรือว่าจะเสี่ยงเอ่อเส้นเลี่ยง อ้อมเมืองหน่อยนะครับ บ่เฮอ เลี่ยงในเขตเขตเมือง เส้นนี้ก็มีปั๊มปตทด้วยนะครับข้างขวามือเมื่อกี้นะ พอถึงแล้วก็เป็นชุมชนฝั่งหมิ่นละนะครับตั้งแต่ป้ายตรงนี้ไปเลย ชุมชนฝั่งหมิ่น นะครับ ตอนแรกก็คือนี่ครับโรงเรียน เทศบาล เจ็ดนะครับนี่ครับแล้วก็แผนของให้ดู เนี่ย เทศบาลเจ็ดฝั่งหมิ่น นะครับ เป็นโรงเรียนที่ ละอ่อนเก่งๆทั้งนั้นนะฮะ ไม่อยากครับเส้นทางฝั่งหมิ่นเนี่ยพดไปถึง ไอ้แดง ห้าแยกประขุนเลยนะครับ ไปมาถึงเส้น ถนนเส้นลักถนนพหลโยธินนะครับ ก่อนที่ถึงพหลโยธินเนี่ยจะมีทาง ทางซ้ายนะครับทางซ้ายก็จะเป็นแบบอย่างว่า เขาขาย กาต้นไม้ต่างๆหลากหลาย หลายอย่างอ่ะ มีตั้งแต่ มีหลากหลายพันธุ์มีแตงสวน มีทั้งปลูกอ่ามีหญ้าขายด้วยนะครับ เนี่ยจำหน่ายนะไม้ใหญ่ เดี๋ยวจะซ้ายตรงนี้นะครับ เอาเลี้ยวเขาซ้ายเข้าตรงนี้เลย นะครับ โอเค เราก็ถึงถนนเส้นหลักละนะครับถนน ถนนโยธิน ทางที่เข้าในเมือง เดี๋ยวผมจะเลี้ยว ซ้ายตรงนี้นะครับ ไปวัดฝั่งหมิ่น เชียงรายใครคนมาจะมีไฟแดงเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ สะพานไม่ข้ามแม่น้ำกกนะ จะมีจื่อหมดเลยนะครับสะพานแต่ละสะพานนะฮะ นะครับที่ไฟแดงเห็นไหมครับ ไฟแดงเยอะครับ รถก็เยอะครับเข้าในเมืองฮะ ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับจะไปวัดล่องเสือเต้น นะฮะ ตรงไปเลยก็เป็นเอกร้านอาหารดังๆเอกโอชาไปเรื่อยๆอย่าพดนะครับวัด ห้วยปากกั้งนะครับถ้าเลี้ยวขวานะ ทีนี้เราตรงไปอย่าเข้าในเมือง เส้นทางนี้ เนี่ยสะพาน นี่สะพานแบบเส้นลักเหมือนก่อนเลยนะครับตอนนี้นะ ก่อนมีสะพานเดียวนะตอนนี้สร้างมาสองตอนนี้สองหมดนะครับ สะพานข้ามน้ำกก ตอนนี้แม่น้ำกกเนี่ยงามครับ เพราะว่า เทศบาลเนี่ยหรืออบตเนี่ยเพิ่นก็สร้าง อ่าทางเดินหรือ อ่าที่ออกกำลังกายนะครับวิ่งตอนเย็นหรือตีปั่นจักรยานนะครับรอบ แม่น้ำริมกกเลย ทำให้ทุกตีเนี่ยก็จะมีตีสถานที่ ได้ออกกำลังกายกัน แล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปแอลตัวนะครับแล้วก็งามตัวครับ อันนี้คือผมเห็นเห็นตัวขนาดนัก แล้วก็กัน อ่าน้ำเซาะตะลิง ตัวครับ นี่ ไฟแดงเยอะกว่าครับ <laughs> เข้าในเมืองเนี่ย สมัยเขาอยากไปตั้งไว้ใบพาดใหม่ป่ะนะครับ ไฟไฟแดงนี่ถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปเข้าโรงเรียนอบจเชียงรายฮะ หรือสนามกีฬากลางเชียงรายเหมือนกัน เข้าตามเส้นเนี้ยนะฮะ บรรยากาศตรงนี้มาก่อนนี่นะ จะเป็นแอร์ที่คึกคืนมากรถจะจอดข้างทางเต็มละเพราะว่า โซนค้าขายข้างทางเนี่ยนัก วันเดียวนี้มันลากก้ามันนักครับ ทำให้ตึกแถวเนี่ยบางบางตีก็ดูล่างๆไว้นะฮะ แต่บางตีก็ยัง ยังกล้าขายอยู่ ถ้าซ้ายก็เป็นโรงเรียนสันติครับ อ่าสันติวิทยา เอกชนอย่างหนึ่งนะฮะ สี่หนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปถึงไฟแดง ห้าแยกปอขุนแล้วนะครับ ไฟตรงนี้ ไฟแดงห้าแยกพ่อขุนครับ ถึงแล้วนะครับห้าแยกพ่อขุนนะครับ ไปครับไปพอดีเสียงสัง หลังขวาตรงนี้นะครับ ทุกคนได้ดู นี่คือถนน ห้าแยกพ่อขุน เป็นห้าแยกที่ ทุกคนต้องผ่านเข้าในเมืองก็ต้องผ่านตรงนี้นะครับถ้าเข้าตรงกลางเมืองนะ หัวเมืองเข้าตรงนี้นะครับ ห้าแยกพ่อขุนพ่อขุนก็ก็อยู่ตรงนี้ฮะ ตัวหลายคนก็มาไหว้ครับ คือถนน มีโอกาสก็มาแอวเชียงรายได้กันครับเน้อนะฮะ